อ่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ เขาบอกว่า เอ บี เท่ากับ สิบหก เอ ซี เท่ากับ ยี่สิบ เส้นนี้ ยี่สิบ ซี ดี นะครับ ช่วงแค่ตรงนี้นะ สิบแปด นะ ให้หาความยาวของ เอ ดี ให้หาเส้นนี้ว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ พิธากอรัสต้องรู้สองด้าน แล้วหาหนึ่งด้านที่เหลือนะ ลองมาดูครับ ถ้าเอ่อเราพูดถึงด้าน เอ ดี ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เด็กๆลองมาสังเกต เอ ดี เป็นส่วนหนึ่ง ของรูปสามเหลี่ยมใหญ่ใช่ไหม เนี่ย เอ ดี ด้านนี้ไม่รู้ แล้วก็อยากรู้ ด้านนี้ ก็ไม่รู้อีก อ่ะ จบ ทำอะไรกับตรงนี้ไม่ได้ละ นะ จะต้องทำให้มันรู้สองด้าน แล้วหาอีกหนึ่งด้านที่เหลือ นะ ด้านนี้รู้มาแล้วหนึ่งด้าน นะ โจทย์อยากจะให้เราหาค่าด้านนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม ทำให้ด้านนี้จากไม่รู้กลายเป็นรู้ขึ้นมาให้ได้นะ งั้นงานของเราคือพยายามหา บี ดี ให้ได้ บี ดี ตอนนี้ มันติดขัดอะไรอยู่ที่ยังไม่รู้ อ๋อ ติดขัดตรง บี ซี ถ้ารู้ บี ซี มานะ เอา บี ซี บวกกับ สิบแปด ก็จะได้ บี ดี ใช่ไหมครับ งั้นงาน step แรกจึงต้องแก้หา บี ซี ซะก่อนนะครับนะ step หนึ่ง หา บี ซี โดยพิจารณา สามเหลี่ยม มุมฉาก เอ บี ซี นะ พิธากอรัสต้องรู้สองด้านแล้วหาหนึ่งด้านที่เหลือนะครับ โอเค ภาพคร่าวๆ นะ ตอนนี้ บี ซี เรายังไม่รู้นะครับ เราก็จะเขียนสมการได้เป็น บี ซี ยกกำลังสองบวกกับ สิบหก ยกกำลังสอง นะ เอาด้านที่ตั้งฉากกัน ยกกำลังสองบวกกัน จะเท่ากับ ยี่สิบ ยกกำลังสอง นะ สิบหก ยกกำลังสองได้ สองร้อยห้าสิบหก ยี่สิบ ยกกำลังสองได้ สี่ร้อย นะ เพราะฉะนั้น บี ซี กำลังสองจึงเท่ากับ สี่ร้อย ลบด้วย สองร้อยห้าสิบหก นะ ย้ายบวก สองร้อยห้าสิบหก ไป ไปลบนะครับ อ่า ก็จะเหลือมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บี ซี กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แสดงว่า บี ซี ก็ต้องเป็นกลนที่สองของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็จะได้ สิบสอง อ่านะครับ ตรงนี้จากไม่รู้กลายเป็นรู้ขึ้นมาแล้วครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำให้ รู้ความยาว บี ดี แล้ว บี ดี ก็คือ บี ซี บวกกับ ซี ดี แทนที่ บี ซี ลงไปด้วย สิบสอง ซี ดี คือ สิบแปด รวมกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้ บี ดี เป็น สามสิบ นะครับ นะ โอเคนะครับ งั้นจากตอนแรกเนาะที่รู้อันนี้อันเดียว ตอนนี้ตรงนี้รู้มาแล้วครับว่าเป็น สามสิบ โอเค อ่ะ โอเค ต่อครับ ดังนั้นเราก็พิจารณาที่ สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ พิจารณาสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่ เอ บี ดี ด้านนี้ สิบหก นะ บี ดี เป็น สามสิบ งั้นเด็กๆก็หา เอ ดี ได้แล้วเนาะ เราก็จะได้ว่า เอ ดี ยกกำลังสอง จะเท่ากับ สิบหก กำลังสอง บวกด้วย สามสิบ กำลังสอง นะ ในช่วงนี้เนี่ยจะใช้พิธากอรัสตรงๆอย่างเดียวเลยนะครับ นะ จะยังไม่ใช้เทคนิคอย่างอื่นเข้ามาช่วยนะ เอ ดี กำลังสอง เท่ากับเท่านี้ นะครับ ถ้าเราประมาณค่ามันนะครับ ถ้า สามสิบห้า คูณ สามสิบห้า เลขลงท้ายด้วย ห้า คูณตัวเอง มันจะเอาเลข มันจะลงท้ายด้วย ยี่สิบห้า ใช่ไหม เอาเลขที่อยู่หน้า ห้า คูณเลขตัวต่อไป สาม คูณ สี่ เป็น สิบสอง มันจะได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า มันก็จะเกิน แสดงว่า เอ ดี เนี่ยนะครับ มีค่าไม่ถึง สามสิบห้า นะ มีค่าไม่ถึง สามสิบห้า คูณตัวเองแล้วลงท้ายด้วย หก อ่ะ มันก็มีพวกที่ลงท้ายด้วย สี่ ไง สี่ สี่ คูณกันนะ มันจะลงด้วย หก ได้ ดังนั้น น่าจะเป็น สามสิบสี่ ลองเอา สามสิบสี่ คูณ สามสิบสี่ ดูนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ อืม เป๊ะเลย นะครับ ตกลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เนี่ย มันก็คือ สามสิบสี่ คูณกับ สามสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้น เอ ดี ก็คือกลนที่สองของ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็ออกมาเป็น สามสิบสี่ อืม โอเค นะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่ข้อยากนะ นะ ก็ ยากกว่าพื้นฐานขึ้นมานิดหนึ่งละ นะ